本当に
โอบิโตะ
オビトなのか？
จริงๆน่ะเหรอ ถ้ายังมีชีวิตอยู่
生きていたならなぜ今まで。
ทำไมที่ผ่านมา
俺が生きていたかどうかなんてのはどうでもいいことだ。
ฉันจะอยู่หรือตายก็ช่างมันเถอะ แต่
しかし、
นั่นสินะ
そうだな。
ถ้าจะถามว่าทำไมแล้วก็
なぜかとあえて問うなら、お前がリンを
คงเพราะนายปล่อยให้ลิน ตายไปต่อหน้าต่อตา
見殺しにしたからだろうな。
ละมั้งนะ
俺は。
ฉันน่ะ
こっちは楽しそうだな、
ทางนี้ท่าทางน่าสนุกดีนี่นะ
オビト。
โอบิโตะ หมอนั่นคือ
奴は。
อูจิวะมาดาระ
うちはマダラだ。
ช้าจังนะครับ
随分と遅かったな。
ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายเสียนาน
久方ぶりの運動だったのでな。
กว่าจะเข้าที่เลยใช้เวลานิดหน่อย
慣らすまで少々時間がかかった。ま、
แต่ นั่นก็จบแล้วล่ะนะ
それも終わったがな。
แกน่าจะกำลังสู้กับป้าอยู่นี่นะ
てめえはばあちゃんたちと戦っていたはずだ。
ทั้งที่เป็นอย่างนั้นทำไมถึง
それなのに、なんで。
聞こえなかったのか。
ไม่ได้ยินหรือ ข้าพูดว่านั่นก็จบแล้วไงเล่า
それも終わったと言っただろう。
หรือว่า
まさか。
แก
そいつは返す。
เอาขึ้นไป มันเป็นของนาย
あんたのものだ。
คนที่ตายไปแล้วอย่ามาทำให้วุ่นวายสิ
死んでたやつが引っかき回す。
เก้าหางกับแปดหางข้าจะเป็นคนจับเอง
キュービとハチビは俺が取る。
นายไปรับมือสองคนที่เหลือ
お前は他の二人を相手しろ。
ไม่ปล่อยให้พวกแกทำตามใจหรอก
てめえらの好きにはさせねえ。
จะอัดความที่นี่แหละ
ここでぶっ潰す。
แสดงให้เห็นหน่อยดีไหมล่ะ
果たしてその威勢、
ว่าพลังนั่นเป็นของจริงหรือเปล่า
本物か見せてもらおうか。
おせ。行くぜ。
อ่านจันทราไร้ขอบเขตนั่นคือวิธีเดียวที่ทำให้มนุษย์ทั้งหมดมีความสุขได้
無限つくよみこそ人類全員を幸せにする唯一の方法。貴様一人の犠牲で済むのなら
ถ้าสังเวยชีวิตแกคนเดียวก็จบเรื่องได้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลย
悪い話ではないはずだ。
แกคือวีรบุรุษใช่ไหมล่ะ
お前は英雄なんだ。
หนวกหูน่ะ
お前の口車には乗らねえ。
ไม่หลงไปกับคำพูดแกหรอก มานาระน่ะแข็งแกร่งสุดๆ
マダラは超強え。
อย่าประมาทแม้แต่นิดเดียวเลยนะ
少しの気も抜くんじゃねえぞ、
นารูโตะ
ナルト。
分かってる。
รู้แล้ว
こっち来い。
逃がさん。
くらえ。
แบบนี้นี่เอง
なるほど。
ดูเหมือนว่าเจ้าในตอนนี้จะมีพลังที่เหนือกว่า 5คาเนะซะอีกนะ
今のお前は赤毛すら超える力を持っているようだな。
แต่ว่า
だが
เมื่อเทียบกับฮาชิรามะแล้วก็ยังอ่อนแอไม่แข็งแกร่งพอที่มาสู้กับข้าหรอก
柱間に比べれば脆弱そのもの。俺を相手にするにはまだ足りん。遅い。この感じ。
ความรู้สึกแบบนี้ รู้สึกได้ถึงสิ่งที่ใกล้เคียงกับเจ้านั่น
奴に近いものを感じる。だが、それでも俺には届かん。お前は柱間ではないからな。
อาจให้กระเด็น ตามจังหวะฉันด้วยล่ะคุรามะ ไม่ออมมือให้คู่ต่อสู้ที่เป็นซอมบี้หรอกนะ
ゾンビ相手に手加減はしねえ。美獣
ดาวกระจายวงจักรนพเคราะห์ตัดหาง
惑星螺旋手裏剣。うら。
やはりただの人中力ではないか。
ไม่ใช่แค่พลังสถิตร่างธรรมดาจริงๆสินะ
カカシ、
คาคาชิ
動きが鈍いぞ。
เคลื่อนไหวช้าไปแล้ว เพราะอะไรกัน
なぜだ。なぜマダラのようなやつと。もう口を閉じたらどうだ。
ทำไมถึงไปอยู่กับคนอย่างมาดาระ หุบปากไปซะดีกว่าเจ้าสวะดีแต่ปาก
口先だけのクズは。
เกี่ยวกับลินอย่างนั้นเหรอ
リンが関係しているのか。
ฉัน
俺はお前との約束を守れなかった。
รักษาสัญญาที่ให้กับนายไว้ไม่ได้
そう、
ใช่ ฉันคือสวะ
俺はクズだ。だがお前は
แต่ว่า นายเป็นวีรบุรุษของโคโนฮะ
木の葉の英雄だ。
จำเป็นด้วยเหรอ
お前までそうなる必要はないだろう。
ที่นายจะต้องเป็นแบบนี้ไปด้วย
これが現実だ。
นี่แหละคือความเป็นจริง ทั้งฝ่ายฝากฝัง
託した側も託された側も、この世界で生きながらえた忍びは
และฝ่ายที่ถูกฝากฝัง ในโลกนี้นินจาที่อายุยืนยาวสุดท้ายทุกคนก็กลายเป็นสวะ
皆クズになる。
พวกเราเป็นตัวอย่างที่ดีเลยล่ะคาคาชิ
俺たちがいい例だ、カカシ。
ไม่มีใครสามารถหลุดพ้นจากวงจรที่ให้กำเนิดสวะของโลกไปได้
この世界のクズを生む輪からは皆逃れることはできない。
เพราะงั้น
だから俺はこの世界を作り変える。
ฉันจะสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่ พวกแก นารุโตะ
影分身か。
แยกร่างงั้นเหรอ พวกแกมันกวนโมโหซะจนนึกเรื่องที่จะบ่นไม่ออก
おめえらムカつきすぎて文句が思いつかねえ。
เพราะงั้น
だから
จะบอกเรื่องเกี่ยวกับตัวฉันเรื่องหนึ่งให้ฟังแทนก็แล้วกัน
代わりに俺のことを一つ教えとく。
ฉันไม่ใช่สวะ
俺はクズじゃねえ。
และจากนี้ไปก็ไม่มีทางกลายเป็นสวะด้วย
この先クズにもならねえ。
ฉันจะ
させねえ。
ไม่ยอม
俺の仲間は絶対
ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ใคร ฆ่าพวกพ้องฉันได้เด็ดขาด
殺させやしねえ。
俺の仲間は
ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ใคร
絶対に殺させやしないよ。すまん、
ฆ่าพวกพ้องฉันได้หรอก ขอโทษนะ
ナルト。
นารุโตะ
オビトの言葉をお前に教えた俺が
คนที่ถ่ายทอดคำพูดของโอบิโตะให้เธอฟังอย่างฉันกลับ
また。ブレるところだった。
เกือบจะเผลอลังเลไปซะได้
オビト、
โอบิโตะ ความมุ่งมั่นของนายในอดีต
かつてのお前の意志は
แม้แต่ในตอนนี้
今でも俺の隣にいる。
ก็ยังอยู่เคียงข้างตัวฉัน
今の俺にできることは
สิ่งที่ตัวฉันในตอนนี้ทำได้
今のナルトを守ることだ。
ก็คือปกป้องนารุโตะในตอนนี้
行くぞ、
ไปกันเถอะไกนารุโตะ
ガイ、ナルト。
พวกเราจะไปจัดการโอบิโตะกัน
俺たちでオビトを倒す。
เพื่ออนาคต
先のために。
โอ้
おう。
โอ้
一気に行く。
เพื่ออนาคตข้างหน้า
先のためにか。
งั้นหรือ
随分なことだ。
เพอเจอร์
オビト、
โอบิโตะ ถ้าหากนายจะกลายเป็นภัยต่อผู้คน
お前が人にとっての害になるのなら、
พวกเราก็จะกำจัดนายซะก็เท่านั้น
俺たちはそれを排除するだけだ。
やってみろ。
ก็ลองดูสิ
ナルト、
นารุโตะ
向こうの方は大丈夫なのか？
ทางนู้นเป็นอะไรหรือเปล่า
マダラは強え。
มาดาระแข็งแกร่งชะมัด
でもなんとかB のおっちゃんと二人で止めてる。
แต่ว่ากับลุงบีสองคนก็พอจะหยุดไว้ได้
なら、
ถ้างั้น
さっさとオビトを倒して、
ต้องรีบกำจัดโอบิโตะแล้วไปช่วยทางนั้นสินะ
向こうの火星に行かなきゃな。
随分と写輪眼を使いこなせるようになったな、カカシ。だが、
ใช้เนตรวงแหวนได้คล่องขึ้นแล้วนี่คาคาชิ แต่ว่า
所詮借り物の目、
ยังไงซะก็เป็นแค่ดวงตาที่หยิบยืมมา
メッキが剥がれるのも時間の問題だ。
จะฝืนไปได้ถึงเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว
分かっているさ。
รู้แล้วล่ะ จนกว่าการต่อสู้นี้จะสิ้นสุดแค่อดทนถึงตอนนั้นก็พอแล้ว
この戦いが終わるまで持ってくれれば、それでいい。
距離を取るか。
เฮ้ย คราวนี้เห็นชัดเลยล่ะ
今度ははっきりわかんぜ。
เอาจริงแล้วนะ คามุย
ナルトを守ることが
การปกป้องนารูโตะนั้น เกี่ยวพันกับอนาคต
未来につながる。
ถ้าอย่างนั้น
それなら
ตัดสายฟ้า
よし、
ดีละ งั้นก็ไล่ตามไปทั้งแบบนี้
このまま追い詰める。あれは。
นั่นมัน จะอัดให้เป็นผงก่อนที่จะคืนชีพได้
吹き飛ばす。
ยิงเลย
よっしゃ！
ดีมาก
終わったのか。
จบแล้วเหรอ
ああ、
จบแล้วล่ะ
終わったよ。この世界がな。
โลกใบนี้น่ะ
なんだ
อะไรนะ
あれは。
นั่นมัน
もしかして。
หรือว่า
あれが
นั่นก็คือ
十尾だ。
10หางไงล่ะ